สวัสดีครับไมเคิลอีซูซุครับวันนี้จะพาไปชมชุดแต่ง CARTO นะครับทั้งสองชุดนะครับระหว่างชุดเล็กกับชุดใหญ่นะครับเดี๋ยวพาไปชมว่ามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับแล้วก็ราคาต่างกันอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างครับ โอเคครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับทางด้านซ้ายนะครับและทางด้านขวาก็จะเป็นชุดแต่งของ CARTO ทั้งสองชุดนะครับทางด้านซ้ายจะเป็นชุดใหญ่นะครับเป็นหน้าใหญ่ที่มีไฟวิ่งด้วยนะครับในส่วนของทางด้านขวาก็จะเป็นหน้าเล็กนะครับ ในส่วนของทางด้านซ้ายนะครับชุดเต็มตัวนี้จะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับชุดขวาก็ยี่สิบเอ็ดชิ้นเท่ากันนะครับแต่ราคาไม่เท่ากันนะครับในส่วนของทางด้านซ้ายนะครับราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้ชุดแต่งทั้งหมดยี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับและในส่วนของทางด้านขวานะครับยี่สิบเอ็ดชิ้นเท่ากันราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเล็กนะครับ สไตล์แบบ ดูไม่เยอะมากนะครับไม่ใหญ่มากนะครับก็เข้ากับตัวรถ ใครที่ชอบสไตล์นี้ก็สามารถเลือกในส่วนของหน้าเล็กใส่ได้เลยนะครับ และในส่วนของหน้าใหญ่นะครับก็จะลักษณะประมาณนี้แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลนะครับ ลักษณะจะประมาณนี้เลย เห็นไหม สวยไปอีกแบบนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วก็ในส่วนของหน้าใหญ่นะครับลักษณะพิเศษเลยก็คือในส่วนของไฟตรงนี้ เขาจะสามารถเปิดได้เห็นไหมตรงนี้จะสามารถเปิดได้แล้วก็สวย แล้วก็จำนวนในส่วนของ เขาเรียกว่าชิ้นงานของสเกิร์ตหน้าเนี่ยมันใหญ่กว่าราคามันก็เลยต้องสูงกว่าอยู่แล้วนะครับในส่วนของด้านหน้าก็ลักษณะประมาณนี้ต่างกันหลักๆก็คือในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้านะครับโอเคไปต่อกันเลย ก็ไปชมในส่วนของด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างจริงๆแล้วทั้งสองตัวนี้นะครับเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ก็จะมีในส่วนของคิ้วล้อดำเงานะครับ ตัวนี้เห็นไหมทางด้านซ้ายก็จะเป็นชุดใหญ่ มีคิ้วล้อดำเงาเหมือนกันทั้งหน้าและหลังเนี่ยครับ ขนาดเล็กนะครับ ขนาดพอดีกับซุ้มของตัวล้อนะครับ แล้วก็ในชิ้นส่วนต่อไปก็จะมีในส่วนของ ตัวครอบบันไดนะครับ ตัวครอบบันได ด้านล่างนี้ อันนี้คือตัวครอบบันไดนะครับ ซึ่งทั้งสองชุดนะครับก็จะมีให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ข้อประตูนะครับ ด้านข้างก็จะมีให้เหมือนกันนะครับ ลักษณะเหมือนกันเลย ลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เอาไว้ในกรณีเปิดประตูไปนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวรถนะครับ โดนกับ สิ่งของอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้กาบประตูเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้ ในส่วนของข้อบันไดเนี่ยก็ติดเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเม็ดทับทิมให้ตัวนี้ แต่จริงๆในส่วนของไฟตัวนี้ไม่สามารถเปิดได้นะครับ เป็นตัวของ การสะท้อนแสงอย่างเดียวนะครับ จะมีให้ทั้งสองชุดนะครับ ในส่วนตัวนี้ โอเค เดี๋ยวไปดูไปดูในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยครับ ว่าทั้งสองชุดนี้มีแตกต่างอะไรกันบ้าง โอเคครับ มาชมต่อในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทั้งสองคันนี้มันเป็นแบรนด์แต่งแบรนด์เดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าต่างกันที่ในส่วนของรูปทรงนะครับอ่ะมาดูที่ในส่วนของ หน้าเล็กก่อนเลย ลักษณะก็จะประมาณนี้ อ่าเป็นท่อใบไม้หลอกนะครับ เป็นท่อใบไม้หลอก สี่ท่อนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ด้วย ตัดกับสีดำเงาครับ แล้วก็มาชมในส่วนของหน้าใหญ่ นะครับ หน้าใหญ่หลังก็จะใหญ่ เป็นท่อเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ท่อเหลี่ยมแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นท่อกลมได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบ เนาะ มาในชิ้นต่อไปเลยนะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นในส่วนของกันรอยด้านท้ายนะครับ ตรงนี้เลย เปิดให้ดูนิดนึง กันรอยด้านท้ายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลายรังผึ้งแล้วก็จะมีตัวสีแดงเป็นตัวคาดนะครับ มีโลโก้ของ มิวเอ็กซ์ อยู่ จริงๆเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ก็มีด้วยกันทั้งสองชุดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ คาดเอวมีไฟครับ คาดเอวมีไฟตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของหน้าใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จริงๆลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะครับว่าชอบในส่วนของคาดเอวมีไฟแบบไหนก็สามารถเอาหน้าเล็ก ตัวนี้มาใส่แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเอา หน้าใหญ่มาใส่แบบนี้ก็ได้สลับกันได้นะครับ ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ก็ลักษณะเหมือนกันเป็นสีดำเงานะครับ เดิมๆจาก ชุดแต่งเลยก็จะเป็นสีดำเงา นะครับ พอใส่เข้าไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวคันนี้เขาก็จะมีการในส่วนของการแรปหลังคาด้วย ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ในส่วนของชุดแต่งสองชุดนี้ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวชุดแต่งของ CARTO นะครับ ด้านซ้ายของผมก็จะเป็นชุดแต่งของ CARTO หน้าใหญ่นะครับ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งหน้าเล็กนะครับ ตัวนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ชิ้นเท่ากันนะครับ สองหมื่นแปดพัน บาท ต่างกันอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ในส่วนที่ต่างก็จะเป็นในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้า แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับที่ต่างกัน ก็เลือกตามความชอบที่ท่านชอบได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง ไมเคิลอีซูซุ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมมีคลิปแนวทางการแต่งรถนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงเรื่อยๆนะครับ ฝากเบอร์ติดต่อไว้นิดนึงครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม หก สี่ หก ไมเคิลอีซูซุครับ ใครที่ กำลังที่ศึกษาที่จะออกรถ มิวเอ็กซ์ หรือว่ารถรุ่นอื่นๆของ isuzu นะครับ สามารถโทรมาสอบถามติดต่อกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ